นี่ห่าวซึ่งเป็นคำทักทายของชาวสิงคโปร์ที่แปลว่าสวัสดีสบายดีไหมนั่นเองค่ะอาเซียนนิวส์วันนี้ก็ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนมาฝากกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ไปเริ่มข่าวแรกกันที่ฟิลิปปินส์ที่ทำลายสินค้าประเภทรองเท้าซึ่งผลิตลอกเลียนแบบรองเท้าแบรนด์ดัง วันนี้สำนักงานศุลกากรของฟิลิปปินส์ได้เริ่มการทำลายสินค้าประเภทรองเท้าซึ่งผลิตลอกเลียนแบบรองเท้าแบรนด์ดังและลักลอบนำเข้าประเทศโดยสินค้ารองเท้าปลอมที่ถูกทำลายมีจำนวนกว่า หนึ่งแสน คู่ซึ่งรวมทั้งประเภทรองเท้าแตะผลิตเลียนแบบแบรนด์ไนกี้ อาดิดาส แวนส์ และลาคอส รองเท้าเหล่านี้นำเข้ามาจากประเทศจีนเจ้าหน้าที่ฟิลิปปินส์ระบุว่าการทำลายครั้งใหญ่นี้เป็นการประกาศให้สาธารณชนทราบว่าสำนักงานศุลกากรมีการดำเนินการปราบปรามสินค้าเถื่อนอย่างเด็ดขาด จังหวัดตราดจัดโครงการงานสัปดาห์มาฆบูชาเพื่อส่งเสริมสัมพันธไมตรีกับประเทศอาเซียนในมิติพระพุทธศาสนาระหว่างไทยกับกัมพูชาค่ะ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดร่วมกับคณะสงฆ์จัดโครงการงานสัปดาห์มาฆบูชาเพื่อส่งเสริมสัมพันธไมตรีกับประเทศอาเซียนในมิติพระพุทธศาสนาระหว่างไทยกัมพูชาที่ศาลาการประเรียนวัดเกษมศรีมารามตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่โดยนายชัยวัฒน์โอชนานนท์นายอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานเปิดโครงการและมีประชาชนเยาวชนทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาเข้าร่วมทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมสัมพันธไมตรีกับประเทศอาเซียนในมิติพระพุทธศาสนาระหว่างไทยและกัมพูชาและเปิดโอกาสให้เยาวชนของทั้งสองประเทศได้เข้าถึงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาผ่านกิจกรรมต่างๆทั้งการเข้าวัดฟังธรรมการทำบุญการจัดนิทรรศการอาเซียนรวมทั้งการประกวดวาดภาพวันมาฆบูชา หมดเวลาของอาเซียนนิวส์ในวันนี้แล้วนะคะต้องกล่าวคำว่าใจเจียนที่แปลว่าแล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ดิฉันอภิรมย์ ปีเตอร์สันต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ